ถ้าเราเก็บตังค์ได้สักก้อนหนึ่งหรือแบบมีเงินสักก้อนหนึ่งใช่ไหม
อืม
หนูอยากแบบเป็นเจ้าของแบบอะไรก็ได้อะที่แบบทำให้เราแบบมีตังค์ตลอดอะ
อะไรก็ได้ที่เราทำให้เรามีตังค์ตลอด
อย่างเช่นเป็นเจ้าของห้องเช่า
ถามมาดิ จริงหรือไม่
จริงหรือไม่
อ่า ที่
ที่
ไปจีบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ทันไหม ทันไหม เรียบร้อย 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มีสองคนเนาะน้องแดนไม่มานะครับ
ใช่ครับ
น้องแดนไปทำธุระนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ลองมาเท็กซัสนะครับ อันนี้เรามาบ่อเก้าหมื่นนะครับ แต่ว่าเป็นส่วนของหัวหัวนะฮะ หัวหัวนี่เราเคยทอดแหได้ปลาอะไรนะตอนนั้น
ปรากฏครับ
ปลากดนะ ก็เดี๋ยวลองเท็กซัสตั้งแต่หัวบ่อไปเลยลองดูนะครับ
ครับ
ไม่รู้วันนี้จะได้ผลงานหรือเปล่า
ครับผม
ไม่ได้ตีเหยื่อปลอมตรงนี้มาพอสมควรครับ ไปเราเตรียมอุปกรณ์เนี่ยไป เอฟ ซี ครับ จะบอกว่าตั้งแต่เราเช่ามาเนี่ย เราไม่ได้สำรวจบ่อเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะเหมือนเป็นบ่อที่เขาเออเขาเรียกว่าอะไร เอาไว้ดูดน้ำอะเนาะ เอาไว้ดูดน้ำนะครับ แล้วก็เอาเข้านี่นะฮะ ไม่รู้เลยครับว่าเขาวางท่อแบบไหน แล้ววันนี้บังเอิญว่าน้ำในคลองมันลดลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นท่อที่เชื่อมกับบ่อนี้ แล้วบ่อนี้ก็จะเชื่อมกับที่คลองอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่านี่ครับ น้ำแบบไหลย้อนครับ เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่เป็นน้ำบนๆนะครับ ไหลย้อนออกคลอง ไอเราก็ถึงว่าทำไมระดับน้ำมันลดลงเยอะจัง คือมันลดหรือมันขึ้นตาม น้ำในคลองครับ เอฟ ซี แล้วที่เราเคยทอดแหได้ปลาอะไรบ้าง ปลากระสูบ ปลากด ปลา ปลาในคลองทำไมมันเยอะจังเลย นี่ไงครับ เอฟ ซี มันเชื่อมต่อกับคลอง เปรียบเสมือนบ่อนี้เป็นคลองคลองหนึ่งเลย นะครับ มันเชื่อมต่อได้ฮะ โอ้โห ต้องเอากระสอบทรายหรือหรืออะไรมามาอุดท่อแล้วเนาะ เออ วันนี้ในคลองน้ำลดเยอะมาก นี่ฮะ เห็นตรงถนนที่ทรุดไหม ตรงนี้ครับคือเป็นแนวท่อนะครับ ที่เขาวางไว้แล้วก็รถขับไปขับมามันอาจจะทรุดลงเรื่อยๆ และนี่คือระดับน้ำในคลองครับ เห็นน้ำไหมครับ ไหลออกอย่างรวดเร็ว แล้วถ้าน้ำไหลออกแบบนี้คือปลาก็ออกได้ครับ ถ้าตรงนี้ โอ้โห ถึงว่า เดี๋ยว
ค่ะ
เคยคิดไว้ไหมว่าแบบว่าอนาคตเราจะเป็นอะไร เราจะยังไง สมมุติแบบ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายในเด็กตกปลาแล้ว หรือว่าจะถ่ายตลอดชีพเลยหรือยังไง
คิดค่ะ
คิด คิดไว้ว่ายังไงบ้าง
อยากแบบถ้าเราเก็บตังค์ได้สักก้อนหนึ่งหรือแบบมีเงินสักก้อนหนึ่งใช่ไหม
อืม
หนูอยากแบบเป็นเจ้าของแบบอะไรก็ได้อะที่แบบทำให้เราแบบมีตังค์ตลอดอะ
อะไรก็ได้ที่เราทำให้เรามีตังค์ตลอด
อย่างเช่นเป็นเจ้าของห้องเช่าเจ้าของแบบอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์ด้วย
ใช่แบบ
อ๋อ อ่ะ แล้ว แล้วการจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราต้องมีเงินก้อนใหญ่เลยไหมเหรอ ต้องทำยังไง
ใช่ค่ะ น่าจะต้องซื้อหวยก่อน เพื่อจะแบบว่า ยูทูบเบอร์บางเลนอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ ออกข่าว
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้เอาเอารางวัลที่หนึ่งด้วย
ใช่สักหนึ่งใบอย่างเงี้ย
หนึ่งใบก็หกล้านบาท
ใช่
หกล้านบาทนี่พอไหม
พอพอเอ้ยแบบเราต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนใช่
อพาร์ตเมนต์ เอาแบบสามชั้นพอ ลลิตาอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยเหรอ
หลับสบายอพาร์ตเมนต์
หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
เอ้ย
หลับสบายจัด
นั่นแหละอืมมันอาจจะเป็นของเราแต่ไม่ใช่วันนี้ก็ได้ อาจจะถูกตอนอายุแบบหกสิบ
อยากรวยใช่ไหมเราต้องเริ่มหาทุนเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งโชคลาภ
ใช่
เราต้อง
พึ่งน้ำตก
อะไรครับเนี่ย
พี่ตั้ม
ซีเรียสนะเนี่ยจะสอนให้สอนหาเงินไม่ยากหรอก
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค โอเคโอเคเนี่ยตกปลาทุกวันเนี่ย
เอาง่ายๆเลยเราเป็นคนไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเป็นครูสอนภาษาไทยไปง่ายๆเลย
อืม
กอเอ้ยกอไก่
ง่ายๆ ภาษาไทยพี่บัดหมด สอนหนูพูดแบบไม่เนอหน่อย
อะไรอีกอะ พูดแบบไม่เนอ
ใช่
ว่ามาจะให้สอนคำว่าอะไร
ก็เอ่ยกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
เอาอย่างแล้ว
อ่า
กอเอ่ยกอไก่
กอเอ๋ย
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 กอเอ๋ย กอเอ๋ยกอไก่ เอ้ามันเนอตรงไหนอะมันพูดดิ
กอเอ๋ย
กอเอ๋ยก็พี่ก็กอเอ๋ย
กอเอ๋ย
อันนั้นมันสำเนียงไอ้เสียงหนูนั่นแหละ จากข้างหน้า ปลาอะไรวะ มันไม่ใช่ปลาช่อนเลยพี่ ปลาอะไรวะ ปลาช่อน
อุ้ยยังใหญ่ ยังใหญ่กระดีจะเต็มกระดีจะเต็มยกทันนะไหมทันไหมทันไหม ทันไหม เรียบร้อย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  จับจับพี่หมิวหน่อยจับพี่หมิวหน่อยเลย จับพี่หมิวหน่อย
ไอ้ตัวไปไหนวะ
โทรศัพท์อยู่ไหนแป๊บนึงอยู่นี่อยู่นี่ไม่ต้องห่วง
พี่ตาม ไอ้เหี้ยแม่ ไม่มาอยู่ไหน
อยู่
มาอยู่ไหน
อยู่อยู่ที่คอไม่อยู่ที่คอ
เหี้ยใจเสียเลยไหมมันลื่นเว้ยมันลื่นแบบลื่นข้างๆแล้วเมื่อกี้มันใจเสียเลย
ผมเห็นเลย
หมุนกระดี่เลยกระดี่แดง
กางเกง
โอ้เอฟ
เลย
ซี ดูสภาพครับ
ดู
โอ
โอ้โหแล้วดู
้ มอมแมม
กางเกงตัวโปรดด้วยตัวรักด้วยเนี่ย ดูหมดเลย
กำลังกำลังขึ้นเป็ดเลย
กัด เอฟ ซี อุ้ย เอฟ ซี
กำลังค้นหาเพลงเลย กัดตอน สายย่อนนะครับเลยรีบเก็บสายเลยทีนี้โอ้โห โอ้โห สายสวย ลกขึ้นมาเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ กระดีจับเต็ม เต็มปากครับอือหือ ให้สวยครับตัวนี้ประมาณ เจ็ดแปดขีดครับ ดูโอ้โห มาครับตามกันต่อ
เมนูมื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่ว ถ้าไม่พอก็เอามาแถวนี้ละกันมาอีกแล้ว
มาตลอด
เหมือนรู้อ่ะ
มาชิมดิชิมดิ
มาครับ
นี่ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวหล่นใหม่ไหม
ไม่เอาละ
เมื่อกี้น้องบุญได้มาตัวนึงแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โหแป๊บเดียวเอง ใช้ได้ใช้ได้ไม่ธรรมดา
ว่าจะต้องดูหนังดิ
เฮ้ยหมากินหนังอยู่
เฮ้ยมา
ถามมาดิจริงหรือไม่
จริงหรือไม่
อ่าที่
ที่
ไปจีบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้
อะไรนะพี่อะไร
อะไรอ่ะ ให้ถามหมา ไอตัวนี้คือแฟนมัน
เหลอ เหลอ
ตัวนี้คือแฟนมันแล้วแล้วแฟนมันนะบอกว่าเรายังคบกับเธอไม่ได้เรายังลืมแฟนเก่าไม่ได้
เอาแล้วมันมาอยู่ด้วยกันได้ไงพี่
ก็อันนี้คบกันเป็นเพื่อนไง ทุกวันนี้ก็ได้แค่คุยกันผ่านแชทอะไรเงี้ย
อืมอืมมันไอ้หมามีแชทด้วยเหรอ
เออมีสิ
ร้ายกาจนะ
<laughs> ร้ายกาจนะ
เนอะ
ถึงถึงขนาดตั้งชื่อใน TikTok ว่า
อะไรอะไรชื่อแก๊งผมผมตั้งกันอย่างนี้ทุกคนทุกคนทุกคน
บุญ เอฟ ซีดูเอาเงียบๆก่อนเงียบๆก่อน
ทุกคน เลยไม่เอา
เงียบๆก่อน เงียบๆก่อน
ผมเปลี่ยนแล้วกินเนี่ยดูไหม
ถึงขนาดตั้งชื่อใน TikTok ว่าบุญผู้ไม่มีใครรัก
อะไร
โอ้โห
อะไรตั้งอย่างนี้กันทุกคนอยู่แล้วโอ้ยโดดน้ำตายด้วยเว้ย
น่าสงสารมาก <laughs> เอาไมค์มาก่อน <laughs> มาเดี๋ยวขอตกด้วย ดูดิใครได้ปลาก่อนกันมา โอเคไหม
ก็มาดิครับ
มาเด้แพ้โดดน้ำเหรอปะ
ได้หมดอีกอะ
โอเคไป โบ
อุ้ย
โดน
เอาเรื่องว่ะ
โดน <laughs> มาแล้วครับหนึ่งแต้ม
โคตรโหด
<laughs>
โหดจริง
กล้องกล้องอยู่ไหนถ่ายอยู่ปะอุ้ยลื่นจะลื่นอีกแล้ว
เฮ้ยอย่าล่อน
โอ้ว้า
เฮ้ย ติดปลายปากมาเลย
มากระโดดอ่ะ
อุ้ยไซส์ใหญ่ด้วย นี่ไง นี่ไงโดน
ได้แล้วน้องหมิวปลาอะไรปลาอะไรใจเย็นสวิงหน่อย
ดูดิพี่ตั้มดูปากดูปาก ดูปากเลย
ใหญ่ปะ
เนี่ย
โอ้โหสู้ครับสู้ครับสู้ครับโอ้ยไซส์สวยเลย นี่ครับต้องกระดีจัดเต็มไซส์ใหญ่จริงๆครับบ่อน้ำลึกขนาดนี้ เรียบร้อย หย่อนสายส่งด้วยโอเค
อืมกัดไกลไกลจัดอ่ะใช่
ตอนแรกในน้ำนึกว่าใหญ่นะแต่อันนี้ก็ประมาณหกเจ็ดขีดได้เลยเจ็ดแปดขีดได้เลย
กระดีแดงค่ะ
อ่ะโชว์ปลาหน่อย โอ้นี่ครับกระดีจัดเต็มไซส์ใหญ่นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มขาดตลาดแล้วนะครับ
อืม
เอฟ ซี ใครเจอตามร้านที่ไหนซื้อเก็บไว้เลยครับ
ขายดีจัด
หายากมากตอนนี้ โอเค ตามต่อ
หมดจริงๆเลย
หรือว่าลงน้ำแล้วหมานก็ไม่รู้
<laughs>
อะไรอะไรเป็นไรเป็นไรอ๋อคนได้ปลาแล้วคนได้ปลาแล้วก็จะอารมณ์ดีนิดนึงนะครับ
ไปไหน <laughs>
ก็เดี๋ยววันนี้เราต้องไปหาซื้อเหยื่อนะครับเตรียมพรุ่งนี้เราจะไปแพอ่างทองกันป่าโมก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยามั้งครับก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไปลองลงแพแล้วก็ตกปลาหน้าดินนะครับ
ก็จะได้ปลา
แต่ตกบนแพนะครับยังไงฝากเอาใจช่วยด้วยวันนี้เราต้องรีบไปซื้อของแล้วไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้เราใช้กระดีจะเต็มเนาะ
ใช่ครับไซส์ใหญ่
มีกระดีติดไว้ไม่ผิดหวังจริง
โห
แดดออกไงก็ได้ผลค่ะ
น้ำลึกๆอย่างนี้ได้แน่นอน
เออ ใช่ โอเคไป
ไป